สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงปรากฏการณ์ที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศี นั่นก็คือปรากฏการณ์จันทรุปราคา หรือในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าจันทรคราสค่ะ ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเกิดขึ้นที่ราศีกุม ซึ่งถือว่าเป็นเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เรือนวินาศเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับสิ่งซ่อนเร้น ปัญหาเก่า แล้วก็เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านด้วยนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างจบไปทำให้คุณนั้นได้ริเริ่มสิ่งใหม่ขึ้นมา และปรากฏการณ์จันทรคราสที่เกิดขึ้นในราศีกุมนี้ ได้ทำมุมเล็งไปยังราศีสิงห์ค่ะ ซึ่งเป็นภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีมีนมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาท้าทายอย่างต่อเนื่อง ชาวลัคนาราศีมีนจำเป็นต้องใช้สติใช้ความอดทน แล้วก็ใช้เหตุและผลให้มากในจังหวะนี้นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชีวิตของคุณจะถูกท้าทายในเรื่องของงาน สุขภาพ และก็ความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะเผชิญกับเรื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อน หรือถูกบังคับให้อยู่ในสภาวะที่ต้องยอมรับความจริง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ชาวมีนยังรู้สึกว่ามันยังค้างคาคาราคาซัง ก็จงรีบจัดการและแก้ไขให้มันคลี่คลายโดยเร็วที่สุดค่ะ ปรากฏการณ์จันทรคราสนี้เกิดขึ้นในวันที่ แปด กันยายนไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลแค่วันที่ แปด เพียงวันเดียวค่ะ อิทธิพลและแรงกระเพื่อมของปรากฏการณ์นี้จะส่งผลไปถึง เจ็ด วันก่อนหน้าวันที่ แปด และจะส่งผลหลังจากวันที่ แปด ไปอีก เจ็ด วัน รวมทั้งหมดเป็นระยะเวลา สิบห้า วันค่ะ เรามาพิจารณาโดยภาพรวมสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนกันก่อนนะคะ โดยพื้นฐานแล้วชาวมีนนั้นถือว่าเป็นคนที่มีความอ่อนไหวค่ะ เป็นคนใจดีค่ะ แม้บางครั้งจะปากร้ายแต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีอบอ้อม เมตตาอารีต่อคนรอบข้าง ปรากฏการณ์จันทรคราสที่เกิดขึ้นในราศีกุมอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาในครั้งนี้ จะเป็นจังหวะที่จิตใจของชาวลัคนาราศีมีนเหมือนถูกเขย่าค่ะ ทำให้คุณมีความรู้สึกสั่นไหวอ่อนไหวไปกับบางสิ่งบางอย่างได้ง่าย เรื่องราวลับๆหรือความลับที่คุณปกปิดไว้ มันมีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดเผยค่ะถ้าเป็นในแง่บวก คุณงามความดีต่างๆ ที่คุณไม่เคยเล่าบอกใคร ก็อาจจะเป็นจังหวะที่คนอื่นได้รับรู้ แต่ถ้าเป็นในแง่ลบนะคะ เรื่องราวที่คุณเคยทำไว้ก่อไว้ แล้วมันสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงหรือการกระทำของคุณที่มันไม่ถูกไม่ควร อาจจะมีเกณฑ์ถูกเปิดเผยได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวในอดีตเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้ ก็ขอให้ชาวมีนมีสติ และพยายามทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ ประการต่อมาถ้าเราจะพูดถึงในแง่มุมของการทำงาน ในด้านการงานถือว่าเป็นด้านที่คุณได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แม้ว่าปรากฏการณ์จันทรคราสจะเกิดขึ้นอยู่ในเรือนวินาศและเล็งไปยังเรือนอริของดวงชะตา ก็เป็นจังหวะที่คุณนั้นจะต้องคอยแก้ไขปัญหางานเก่าๆ เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแม้ว่ามันจะมีความสลับซับซ้อน ก็ต้องค่อยๆคลี่คลายค่ะเรื่องราวที่มันถูกปกปิดซ่อนเร้น อย่างเช่นปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรมต่างๆ ต้องใช้สัญชาตญาณและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ก็ขอให้คุณใจเย็นและรอบคอบนะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือการทำงานที่มันต้องข้ามหน้าข้ามตา สิ่งเหล่านี้คุณต้องระมัดระวังให้มากค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือทัศนคติที่ไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทีมเอาไว้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงกันได้ ไม่เพียงเท่านั้น ชาวลัคนาราศีมีน ถ้าเป็นในมุมที่ดี มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยี เอ ไอ หรือได้ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ส่วนในด้านที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในมุมของการทำงานนะคะ งานที่ทำอยู่อาจจะมีเกณฑ์สะดุดค่ะมีคำสั่งยกเลิก มีคำสั่งแคนเซิลเกิดขึ้นแบบกระทันหันปุบปับฉับพลัน สิ่งที่คุณรับผิดชอบหรือโปรเจกต์ใดที่คุณกำลังดำเนินการอยู่ มันอาจจะต้องถูกยกเลิกไป ต้องมีการเปลี่ยนแผนกระทันหัน เพราะฉะนั้นต้องวางแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนบางครั้งบางทีอาจจะรู้สึกเหนื่อย และหมดพลังในการทำงาน อยากจะให้คุณเรียกพลังของตัวเองกลับคืนมาค่ะ ต่อมานะคะในแง่มุมของการเงินการทอง ปรากฏการณ์จันทรคราสที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อด้านการเงินค่ะ แต่เมื่อปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา มันก็เป็นจังหวะที่มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะเสียเงินไปกับเรื่องปุบปับฉับพลัน เสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเรื่องที่คุณไม่ได้วางแผนมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ สุขภาพ การเจ็บไข้ไม่สบาย หรือแม้แต่เจอกับของเสียของพังค่ะชาวลัคนาราศีมีนต้องระมัดระวังนะคะ อย่าพยายามใช้เงินเกินตัว พยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวเองค่ะ แต่ในมุมที่ดีก็มีไม่น้อยนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวมีนหลายคนหลายท่าน จะได้เงินจากงานพิเศษ ได้เงินจากงานเบื้องหลัง หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างทางไกลทางต่างประเทศ รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะทางด้วยค่ะ ประการต่อมานะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่โสดอยู่ ความรักในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยหรือบอกใครได้ คุณอาจจะเริ่มต้นศึกษาหรือคบหาดูใจกับใครบางคน หรืออาจจะมีเกณฑ์ชื่นชอบใครบางคน แต่ก็ไม่สามารถที่จะเล่าหรือบอกความรู้สึกของตัวเองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องดูหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องหรือเปล่า คนคนนั้นมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่า คุณต้องมีการเช็คแล้วก็ตรวจสอบให้ดีค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณในระยะนี้มีเกณฑ์ถูกทดสอบในเรื่องที่เป็นความลับนะคะ คู่ของคุณมีความลับกับคุณ หรือเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่มีความลับกับคู่ มีสิ่งที่ไม่สามารถพูดกันได้ตรงๆเกิดขึ้นนะคะ อย่าปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์ต้องรู้สึกเย็นชาจนกลายเป็นการสะสมในเรื่องของอารมณ์ค่ะ ต้องพยายามเปิดใจคุยกันให้มากที่สุด ประการต่อมาค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในมุมของสุขภาพนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ในจังหวะที่ปรากฏการณ์จันทรคราสได้เกิดขึ้นอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ให้ระมัดระวังโรคเก่าโรคเรื้อรังที่มันซ่อนอยู่ อาจจะออกอาการกำเริบหรือมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะคะอย่าชะล่าใจต้องรีบปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอนะคะ รวมไปถึงเรื่องอาการเครียดความวิตกกังวลต่างๆ โรคซึมเศร้านะคะหรือความรู้สึกไม่สบายใจมันอาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในระยะนี้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ควรที่จะหาเวลาในการพักผ่อนผ่อนคลายถ้ามีความทุกข์ใจเล่าหรือระบายเรื่องราวต่างๆ ให้คนรอบข้างรอบตัวได้รับรู้บ้างเพื่อเป็นการผ่อนคลายความทุกข์หรือว่าเป็นการคลายความเครียดออกจากตัวคุณนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของสภาพจิตใจอยากจะเน้นย้ำกันสักหน่อยนะชาวลัคนาราศีมีน ช่วงนี้คุณจะคิดมากนะคะและเวลาที่มีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรคุณมักจะคิดลึก บางทีเนี่ยเรื่องราวมันยังไม่ได้มีบทสรุปหรือยังไม่รู้ทิศทางว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยแต่ชาวมีนก็มักจะคิดไปในแง่ลบก่อนเป็นประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังเอาไว้นะในเรื่องของจิตใจอย่าพยายามให้ตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับความคิดลบหรือไปอยู่ในบริบทที่มันเป็น toxic หรือที่มันเป็นลบมากจนเกินไปเอาพลังงานบวกใส่ไปในตัวเองเยอะๆจะดีกว่าค่ะชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้นะคะต้องพยายามปล่อยของเก่าออกไปค่ะมันเป็นจังหวะได้ปลดปล่อยได้ release บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น toxic ออกจากร่างกายใช้สัญชาตญาณของตัวเองในการดำเนินชีวิตให้มากใช้เรื่องของศีลของจริยธรรมในการดำเนินชีวิตนะคะก็จะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของจิตใจสุขภาพร่างกายอ่อนแองานสะดุดหรือความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความลับบางอย่างที่เคยปกปิดซ่อนเร้นไว้ถูกเปิดเผยก็ต้องดูแลกันให้ดีนะคะต้องพยายาม มีสตินะคะแล้วก็ใช้ความอดทนอย่างมากหน่อยนะ ชาวลัคนาราศีมีนปรากฏการณ์จันทรุปราคาหรือว่าจันทรคราสที่เกิดขึ้นในวันที่แปดกันยายนนี้นะคะแม้ว่ามันอาจจะส่งผลไม่เบาต่อตัวคุณค่ะแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้จบจากบางเรื่องบางราวที่มันค้างคาคาราคาซังหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ฟื้นฟูสภาพจิตใจและสภาพร่างกายของตัวเองและอยากจะบอกว่าปรากฏการณ์จันทรคราสในครั้งนี้เกิดขึ้นแค่เพียงชั่วคราวค่ะถ้าคุณผ่านพ้นเรื่องราวในช่วงเวลานี้ไปได้สมัยก็มองว่าคุณจะมองเห็นเส้นทางใหม่ที่สดใสกว่าเดิมค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวมีน ชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ